สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ทางช่อง TNN 2 ดำเนินรายการโดยผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda CBR 300RR หรือ CBR 350RR ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่ก็ต้องการคำตอบและคำยืนยันครับว่า Honda จะเปิดตัวรุ่น 300 หรือ 350 cc กันแน่ รวมถึงเงื่อนไขของการเปิดตัวจะเปิดตัวเมื่อไหร่ อย่างไร และก็มีราคาเท่าไหร่ สัปดาห์นี้เราจะมาหาคำตอบกันดูครับว่า การเปลี่ยนแปลงหรือการปรับเปลี่ยนเรื่องของปริมาตรกระบอกสูบจาก 250 cc ในรหัส CBR 250RR ขึ้นมาเป็น CBR 300 หรือ CBR 350RR นั้นต้องทำกันอย่างไรบ้าง ย้อนหลังกลับไปนะครับในช่วงวันเวลาของการพัฒนา CBR 250R จากเครื่องยนต์สูบเดียว 250 cc เป็น 300 cc นั้น Honda ทำการขยายช่วงชักให้ยาวขึ้น 8 มิลลิเมตร หันไปดูทางค่าย Kawasaki ครับ การเปลี่ยนแปลงจาก Ninja 250 เป็น Ninja 300 ก็ใช้วิธีการเดียวกัน ปรับยืดขยายช่วงชักให้ยาวขึ้น 7.8 มิลลิเมตร ขณะที่ YZF R3 นั้นใช้วิธีการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้น 8 มิลลิเมตร ให้ปริมาตรเพิ่มขึ้นจาก 250 เป็น 321 ซีซี มากกว่าใครเพื่อน ดังนั้นถ้าหากว่า Honda จะปรับเครื่องยนต์ของ CBR 250RR ด้วยการขยายช่วงชักให้ยาวขึ้น 7.6 มิลลิเมตร จะทำให้ปริมาตรโดยรวมนั้นขึ้นมาอยู่ที่เกือบ 300 ซีซี และถ้าหาก Honda ต้องการปรับเครื่องยนต์เป็น 350 ซีซี แล้วก็ต้องมีการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นอีก 5.5 มิลลิเมตร ซึ่งจะมีความยุ่งยากในการพัฒนาที่มากกว่า ถ้าถามถึงความเป็นไปได้นะครับ ขณะนี้ CBR 300RR นั้นสามารถทำได้ง่ายนะครับ เพียงแค่ปรับช่วงชักเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าต้องการปรับเป็น 350 ซีซี ดูเหมือนมีความยุ่งยากในการพัฒนาทำได้ไหม ต้องบอกว่าทำได้ครับ แต่โดยปกติแล้ว Honda จะไม่ทำการขยายเครื่องยนต์ให้ใหญ่เกินไปนัก เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ของการพัฒนาเครื่องยนต์ครั้งนี้ก็คือ CBR 300RR นะครับมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด แม้ว่าในใจของผมจะต้องการเครื่องยนต์ 350 ซีซี ก็ตาม แต่ก็เชื่อว่า Honda คงทำเพียงแค่ 300 ซีซี เท่านั้นครับ ส่วนคำถามที่หลายคนต้องการทราบเป็นอย่างมากก็คือ วันเวลาของการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้นเมื่อไหร่นะครับต้องบอกเลยว่าลุ้นกันในงาน Intermot ประเทศเยอรมนีวันที่ 4 ตุลาคมที่จะมาถึงนี้นะครับรวมถึงงาน EICMA อิตาลีวันที่ 7 พฤศจิกายน Honda จะเปิดตัวที่งานไหนมาลุ้นกันดูครับถ้า Honda ต้องการเปิดตัวพร้อมกันกับ CBR 1000 RR นะครับก็ต้องเปิดตัวที่ 4 ตุลาคมที่จะมาถึงนี้ แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนเวลาของการเปิดตัวกระจายออกไปยังงานอื่นก็คืองาน EICMA วันที่ 7 พฤศจิกายน เราคงเห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอนกับ CBR 300 RR เรื่องของราคานะครับที่หลายคนเป็นห่วงอย่างมากว่าจะมีราคาที่แพงกว่า CBR 500R นั้นบอกได้เลยครับว่าไม่แพงกว่าอย่างแน่นอน ประมาณการว่านะครับราคาอยู่ที่ 195,000 บาทบวกลบ อาจจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ราคาถ้าเกินกว่า 200,000 บาทขึ้นไปแล้วเราก็เป็นปัญหาสำคัญของการขายอย่างแน่นอน สำหรับภาพ CBR 250 RR คันนี้เป็นการตกแต่งพิเศษโดยทีมงานของ Motorcycle นะครับได้มีการออกแบบเฟรมเป็นสีแดง fairing ภายนอกมีทั้งสีขาวและก็สีน้ำเงินคันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างครับว่าถ้ามีการเปลี่ยนสีสันแล้วจะให้ความคมเข้มเร้าใจแค่ไหน ส่วนคันนี้ก็เช่นกันครับเป็นภาพที่ตกแต่งขึ้นมาโดยทีมงานของ Motorcycle ของเรา ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใดนะครับภาพจริงของ Honda CBR 250RR นั้นจะมีอยู่ 3 สีด้วยกัน ก็คือสีแดงคันนี้นะครับเป็นสีเด่นของเขา แล้วก็ตามด้วยสีดำและก็สีเทา ในช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาถึงเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 250 cc รุ่นต่อไปจะมีจริงหรือไม่ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการแปลข่าวที่ผิดพลาดนะครับ Honda ไม่ได้มีการเตรียมเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงเอาไว้อีกหนึ่งรุ่น ตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้น หลายคนที่เป็นห่วงเรื่องเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงจะตามมาภายหลังไม่มีอย่างแน่นอนครับเรื่องราวของ Honda CBR 300 RR จะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้า